สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการทำลายน้ำนะครับ โดยการสร้างเป็น pattern ไว้สำหรับเทบนภาพที่เราต้องการนะครับ ขั้นตอนก็การทำก็ไม่ยากครับ ก็ให้เรามาสร้างเป็น pattern ไว้ก่อน ก็ให้เรากำหนดไฟล์พิกเซลก็ถ้าให้สวยพอดีนะครับ ก็ประมาณ สามร้อยคูณสามร้อย พิกเซลนะครับ สามร้อยคูณสามร้อย เมื่อได้ไฟล์ขึ้นมาเราก็จะเอาภาพหรือลายน้ำโลโก้อะไรก็ได้ครับมาใส่ไว้กึ่งกลางของของไฟล์ของภาพตัวนี้ครับที่เราจะทำเป็น pattern ก็ให้ new layer ขึ้นมา แล้วก็ผมจะใช้เป็นข้อความนะครับในกรณีนี้ผมต้องการเป็นลายน้ำสีขาวจางๆนะครับ ก็จะใช้ตรงนี้ก็จะทำให้พื้นหลังเป็นสีเข้มก่อนครับ เพื่อจะได้มองเห็นชัดก็เลือกที่สีธรรมดาครับ ก็กำหนดเป็นสีเข้มตรงนี้กำหนดให้เป็นเพื่อให้ดูง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็มาเลือกไฟล์ที่เราจะ layer ที่เราจะทำเหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็นสีขาวก็เลือกสีขาวนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อจะเป็นอะไรก็ได้ domain name นะครับ ผมในกรณีผมจะใช้เป็น domain name เว็บไซต์ของผมนะครับ เว็บไซต์ภาษาอืมนะครับอ่าหรือใครจะใช้เป็นโลโก้เป็นภาพก็ได้ครับ ก็ดีครับ มันก็สวยดีอ่าในกรณีเอาง่ายๆครับอ่าก็จะแต่งภาพ แต่งโลโก้อยู่ตรงกลางไอ้ข้อความให้อยู่ตรงกลาง ก็ถ้ามันเล็กไปก็กด Ctrl T นะครับ เป็นเลือก Transfer นะครับ Transform นะครับ ก็ให้มันใหญ่ขึ้น ขยายก็แค่กด Ctrl ให้กด Shift นะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็ดึงลากได้เลยครับ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการจะเพิ่มสีอะไรก็จะแต่งก็แล้วแต่นะครับ ตามสะดวกตามต้องการก็จะทำให้ดูหน่อยหนึ่งก็แต่งสีนิดหนึ่งเมื่อได้ต้องการผมต้องการให้มันทะแยงนะครับทะแยงเฉียงก็กด Ctrl T เหมือนเดิม แล้วก็กดชิปค้างไว้ แล้วก็หมุนครับอ่าก็ได้สิบห้าองศาพอดี จัดให้อยู่ตรงกึ่งกลาง เมื่อได้ กึ่งกลางพอดี ก็ ตรงนี้มันจะเป็นสีเข้มครับเราต้องการปรับให้มันจางๆครับ จางๆก็ไปที่ ตัวนี้ครับ opacity city นะครับครับผมอ่านว่าอะไรไม่รู้ ก็ปรับลงมาสัก ปรับตามที่ต้องการนะครับ หรือไม่จะไม่ ไม่ไม่ปรับตรงส่วนนี้ก็ได้ครับ ก็จะใช้ ปรับเมื่อเท ก็ได้ แต่ ถ้าปรับไว้ตรงนี้แล้วก็เวลาเทปุ๊บเราก็ไม่ต้องปรับมันจะรวดเร็วขึ้น ตัวนี้ก็ผมจะปรับไปเลยนะครับ ให้มันจางๆครับ เมื่อได้แล้วก็ ให้ลบ background ออกนะครับ ปิดตาเลยก็ได้ครับ ปิดตา แล้วก็ให้เลือก select all ครับ select all อ่าหรือว่ากด Ctrl A ก็ได้ครับ เพื่อเลือกภาพทั้งหมด อ่าเลือกพื้นที่ทั้งหมดก็คือ ส่วนส่วนที่เราจะทำเป็นลายน้ำแล้วไปที่ edit นะครับ แล้วก็ define pattern แล้วก็สร้างชื่อ pattern นะครับ ก็สร้างไว้เผื่อจะเรียกใช้ในครั้งต่อไป อ่าผมตั้งไว้ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วครับ ตรงนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ pattern ที่เราสร้างไว้ pattern นี้ก็คือ และเป็นลายน้ำที่เราสร้างไว้เพื่อจะเรียกใช้ในครั้งต่อไป เราจะเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ตรงนี้เพราะมันจะอยู่ใน ในในในไฟล์ที่บันทึกไว้ ในกรณีที่เรียกเรียกใช้นะครับ สมมติว่าผมจะใส่ลายน้ำตัวนี้ ก็เปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วก็สร้าง layer ให้เลือกที่เทนะครับการเทนะครับ Paint Bucket Tool เลยนะครับ แล้วก็ เลือก แล้วก็ไปเลือกตรง tool ตัวนี้นะครับ ไปที่ Pattern นะครับ แล้วก็เลือก Pattern ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ครับ ตรงนี้ Pattern ทั้งหมดที่ผมสร้างไว้นะครับ แต่ให้ดูว่าอันไหนที่เราใช้สำหรับที่เราต้องการ ก็แค่เอาเมาส์ชี้นะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นมาตัวนี้นะครับ เมื่อได้โอเคก็เทลงไปเลยครับ ก็จะได้ ลายน้ำประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นตารางลงไปเรื่อยๆครับ ทีทีทีไปเรื่อยๆถ้ามันถี่มากเกินไปตรงนี้เพราะ เราทีขนาด สามร้อยคูณสามร้อย ลงในภาพประมาณ สองพัน พิกเซลนะครับ มันก็จะประมาณนี้ สามร้อย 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 ไปเรื่อยๆครับตรงนี้ แต่ถ้าเราต้องการให้มันห่างเราก็มา resize ให้มันภาพมันเล็กลงก็ได้ครับ แต่ตรงนี้รู้สึกว่ามันปรับได้นะครับ แต่ผมปรับไม่เป็นครับ ไม่ไม่เคยใช้เหมือนกัน ก็ใช้วิธีการ resize ภาพเอา ก็ resize ภาพก็ตั้งไว้สักพันหนึ่งนะครับพันพิกเซล ก็สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็เทเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ อ่าลองดู วิวดูในมุมมองที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ลายน้ำประมาณนี้ ก็สวยงามไม่เลอะเทอะมากเกินไป ก็ การใช้ pattern ในการเทลายน้ำก็ง่ายๆประมาณนี้ครับง่ายๆ ลองใช้ดูครับ ก็สะดวกดีเหมือนกัน แต่ถ้าใครต้องการที่จะมาปรับลายตรงนี้ถ้ามัน มันยังเข้ม ยังเข้มไป เราก็มาปรับ ที่ ที่ opacity ตรงนี้ได้นะครับ นะครับ ปรับได้ครับ ปรับได้อีกครับ แต่ถ้าเราปรับมาแล้ว ก็เท save เทปุ๊บ save มันก็รวดเร็ว ไม่ต้องมา ปรับตรงนี้อีกทีหนึ่งมันในกรณีที่ทำภาพเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาสั้นๆแค่นี้ครับ ถ้าสงสัย หรือ งงขั้นตอนไหน สอบถามใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ